เอ็ม พี โปรโมชั่น ของปาเกียวเตรียมจัดศึกชกมวย ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ที่เปซางกา แมนนี่ปาเกียววางแผนจะกลับมาชกในเดือนธันวาคมนี้ ระหว่างที่เขาฝึกซ้อมในเมือง ปาเกียววางแผนที่จะจัดรายการชกของตัวเอง ที่เปซังการีสอร์ทคาสิโนทางตอนใต้ของแคลิฟอร์เนีย ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ ซึ่ง เอ็ม พี โปรโมชั่น ของปาเกียวได้รับการอนุมัติจากคณะกรรมการกีฬาแห่งรัฐแคลิฟอร์เนีย ให้จัดรายการชกมวยที่จะประเดิมอาชีพของแมนนี่ จิมูเอล ปาเกียวจูเนียร์ ซึ่งเป็นบุตรชายของแมนนี่ปาเกียว ขึ้นชกในรายการนี้ พร้อมด้วยรายการชกหลักและรายการรองของนักชกที่ปาเกียวเป็นโปรโมเตอร์สำหรับแมนนี่ปาเกียว นักชกในวัย สี่สิบหก ปี เขากลับขึ้นมาชกกับมาริโอบาริออสจูเนียร์แชมป์โลกในรุ่นเวลเทอร์เวทของ ดับเบิลยู บี ซี เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ เอ็ม จี เอ็ม แกรนด์ในลาสเวกัส และคาดว่าเขาจะเข้าร่วมชมรายการชกของเปซังกาในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ และทางปาเกียว เขาก็จะขึ้นชกชิงแชมป์อีกครั้งในเดือนธันวาคม โดยมีทางโรลี่โรเมโรแชมป์โลกในรุ่นเวลเทอร์เวทของ ดับเบิลยู บี เอ เป็นตัวเต็ง ซึ่งทางชอนกิบบอนผู้จัดการของปาเกียวเขาได้กล่าวว่าเป้าหมายของแมนนี่ในตอนนี้ที่เขาเลิกเล่นการเมืองในฐานะอดีตสมาชิกวุฒิสภา และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในฟิลิปปินส์คือการมาชกมวยอย่างเต็มเวลา และเขากำลังมองหาเปซังกาเพื่อเริ่มต้นรายการชกของเขาในสหรัฐอเมริกา ชอนกิบบอนที่ปรึกษาของปาเกียวกล่าวกับทาง Boxing Scene เมื่อวันพุธนั่นเอง